อ่ามาครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปกับเลื่อยยนต์มือสองญี่ปุ่นนะครับแท้ๆเดิมๆนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น body โลหะทั้งแท่งนะครับตัวนี้เป็น body โลหะทั้งแท่งนะครับ มีแต่ฝาครอบกรองอากาศที่มันเป็นพลาสติกกับ มือดึงนอกนั้น โลหะทั้งอันเลย นะครับแต่ไม่หนักเท่าไหร่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสี่โลครึ่ง สี่โลครึ่งสี่โลครึ่งกว่าประมาณนี้ body โลหะนะออกแนวคลาสสิกสวยๆใครที่เอาไปสะสมก็ดีใช้งานจริงก็เยี่ยมนะครับตัวนี้ นี่ สภาพถือว่ายังสวยเป็น body โลหะสีส้มที่ มีรอยถลอกก็มีบ้างนะครับแต่ว่าถือองค์ประกอบโดยรวมถือว่าสวยนะครับ ท่อไอเสียก็ยังดำๆอยู่เลยไหมใช้งานมาไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าดูจากนี่ครับรอยจิกที่จิกบาร์ นี่ครับ ไม่มีสนิมเลย ที่จิกไม้ นี่ครับ ตัวจิกไม้ยังไม่มีสนิมเลยไม่ได้ขัดนะตัวนี้ล้างล้างล้างเอาเฉยๆไม่มีสนิมเลย นะครับสภาพสวยๆยี่ห้อ SHINGU นะครับตัวนี้ยี่ห้อ SHINGU Made in Japan แท้ๆนะครับ มาเดี๋ยวเราไปชมกันรอบๆนะครับชมกันรอบๆก่อนแล้วเดี๋ยวมาติดเครื่องฟังเสียงนะครับแถบฝากระตุกครับ ด้านหน้าครับ เพื่อนๆที่ชอบ body โลหะทั้งหลายนะครับตัวนี้เลยน่าใช้แถบฝาครอบบาร์ครับ บั้นท้ายครับ หลังคาครับ หมุนให้ดูกันรอบๆนะครับ ใต้ท้องครับ หมุนแล้วก็หยุดหมุนแล้วก็หยุดนะครับให้ดูกันชัดๆนะครับซ้ายขวาหน้าหลังบนและล่างนะครับสามารถแคปหน้าจอเป็นรูปภาพขยาย ดูได้ทุกสัดทุกส่วนซ้ายขวาหน้าหลังบนและล่างนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาติดเครื่องฟังเสียงกันนะครับกับรอบเดินเบารอบเร่งและ รอบปลายเร่งค้างห้าวินะครับไปฟังเสียงรอบเดินเบาติดเครื่องครับ กลับเครื่องครับอ๋อ ลืมให้ดูไปอีกอย่างนึงครับนี่ ดูบาโซ่ บาโซ่ทรงนี้มีใครเคยเห็นไหมครับนี่ครับ ด้านล่างจะจะมนกว้างนะครับด้านบนจะตรงเหมือนบาปลายเล็กแต่ด้านล่างเหมือนบาปลายโตบาปบาหัวโตนะครับ นี่จะกลับกันก็ได้ตรงถ้าจะใช้บาปลายปลายแหลมก็ใช้แบบนี้ จะใช้บาปลายโตก็กลับแบบนี้ใช้เยี่ยม บาแบบนี้ไม่ค่อยมีนะครับหายากไม่ค่อยมี ไปว่าแล้วเราไปติดเครื่องฟังเสียงกับรอบเร่งกันดีกว่าไปติดเครื่องครับเปิดสวิตช์ รอบเร่งไปครับ เบิ้ลอย่างมันเสียงลั่นๆนะครับติดเครื่องแล้วไปฟังเสียงรอบปลายเร่งค้างห้าวิติดเครื่องครับ รอบปลายเร่งค้างห้าวิไป ดับเครื่องครับติดเครื่องให้ดูอีกครั้งครับ อีกทีครับ เบิ้ลอีกครั้ง โอ้โหน้ำมันเลี้ยงโซ่ออกเพียบเลยนี่ เละเลย อ่ะโอเคเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับตัวนี้ยี่ห้อ SHINGU นะครับสภาพสวยๆ body โลหะทั้งตัวนะครับออกคลาสสิกสวยๆเลย อ๋อลืมบอกไปตัวนี้มีบาร์ล็อกโซ่ด้วยนะนี่ตัวนี้ล็อกไม่ใช่กาดมือเฉยๆนะเป็นตัวนี้ล็อกโซ่ล็อกได้นะครับนี่นี่ เห็นนะครับตัวนี้จะล็อกได้เป็นรุ่นพิเศษส่วนมาก body โลหะที่เป็นไซส์ขนาดนี้นะครับไซส์ขนาดนี้จะไม่มีบาร์ล็อกโซ่นะ ตัวนี้จะมีบาร์ล็อกโซ่ด้วย